พุธกลางวันจ้ะกด4นะ ดวงคุณเป็นยังไงวันที่14จนถึงวันที่21จ้ะ อ๋อได้ไพ่เศรษฐีนะคะคุณ ดวงดีเนี่ยจังหวะนี้กำลังการเงินดีบางคนก็มีคนอุปถัมภ์บางคนก็ได้ทรัพย์เก่ามีเงินเก่ามรดกเก่าคนในครอบครัวถือว่าอู้ฟู่ดีมีความสุขนะเนี่ยไพ่10ถ้วยมาบางทีพวกไพ่10ถ้วยมาแบบนี้บางคนทำธุรกิจกงสีหรือทำงานที่บางทีทำงานแล้วต้องได้เงินจากคนที่บ้านอ่ะบางคนก็มีแฟนเปย์ มีคนให้เงิน นะคะจะเป็นจังหวะดีจะได้แต่งตัวสวยๆ จะไปงานแต่งหรือเปล่าหรือคุณจะแต่งซะเองนะคะไพ่ดีน้ำหนักระวังขึ้น นะคะช่วงนี้ต้องระวังของหายของหายเงินหาย <laughs> มีเรื่องลับๆล่อๆบอกไม่หมดนะตัวเองนะคะงานเก่าค้างๆอยู่หรือเปล่าสัปดาห์นี้ขยันนะอย่าทิ้งงานอย่าดองงานอย่าขยันเป็นพักๆเงินจะได้เข้าตามดวงเนี่ยดวงเศรษฐีมาแล้วนะคะ ได้ไปทะเลาะกับเขาอีกแล้ว หงุดหงิดหัวใจนะเนี่ย อ๋อแต่เป็นคนใจดีชาววันพุธเนี่ยเป็นคนใจดีใจบุญนะ สัปดาห์นี้ไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่อาจจะหงุดหงิดหัวใจโดยเฉพาะช่วงวันที่ เดี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่14 15 16 17 18 19 18 19เนี่ยมีคนมากระแทกประตูทะเลาะหงุดหงิดเดินทางขับรถเร็วเจอคนเฉี่ยวชนของหายลืมของคนไม่น่าไว้วางใจจะซื้อจะจ่ายอะไรนะคะจะพูดกับใครอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะ เพราะคุณอาจจะเจอมิจฉาชีพหรือเจอคนประเภทที่พูดไม่หมดบอกไม่หมดทำให้หงุดหงิดหัวใจตำแหน่งงานดีมากประตูงานเปิดเวลาไพ่เดอะซันมาเนี่ยมันหมายถึงโอกาสดีเรื่องงานกำลังมาแล้วนะถ้ามัวแต่ขี้เกียจหรือผัดผ่อนหรือปฏิเสธงานหรือเลือกงานจะไม่ดีคนค้าขายขยันจ้ะ ไพ่ถ้วยมาเยอะนี่จะบอกเลยนะเวลาไพ่ถ้วยมาเยอะเนี่ย มันเป็นไพ่ธาตุน้ำมันก็มีโอกาสที่จะขี้เกียจเฉยไฉทำอะไรไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องฟิตตัวเองนิดนึงบอกตัวเองไว้ฟิตๆนะคะนะตำแหน่งเงินก็ยังโอเคมีโอกาสได้เงินพิเศษเงินที่ชอบ เงินจากคนที่ชอบเงินจากการค้าขายเงินจากอาชีพที่รักชอบทำเป็นงานอดิเรกแล้วเงินเข้ากระเป๋าดังตึ้งตึ้งตึ้งในช่วงสัปดาห์นี้ แต่ตบท้ายว่าต้องขยันนะ <laughs> มีไพ่แบบนี้ขึ้นมาบางทีมันจะนอนทำเอาอะ ฝันเอาว่าคิดแล้วคิดว่าจะทำแต่ยังไม่ทำ เนาะใครจะทำคอนเทนต์ใครจะคิดคอนเทนต์เป็นจังหวะดีสำหรับสายทำคอนเทนต์ สร้างชื่อ สร้างช่อง อย่าทำแล้วหยุดนะ ดวงดีวาสนาดีแต่บางทีมันขี้เกียจเป็นแบบนั้นไหมแต่บางคนก็ขยันแต่ขยันผิดจังหวะ ขยันผิดทางเชื่อผิดคนเพราะฉะนั้นเวลาไปฟังอะไรจากใครก็อย่าเชื่อเขาทั้งหมด ฟังไว้นิดนึงลองทำด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วจะดีเนาะนอนรับคำทำนายค่ะคุณตองนะคะภาพรวมดี เนาะตำแหน่งบ้านเนี่ยประตูรั้วมีปัญหาไหม สัปดาห์นี้บางคนจะลืมประตูบ้าน รั้วมีปัญหามุ้งลวดมีปัญหาเหล็กดัดมีปัญหาต้องให้ช่างมาแก้ไขให้หรืองัดประตูบ้านหรือเปล่า เนาะ นะคะ งานพี่หวานมองว่าโอเคคนค้าขายขยันเลยไปสัปดาห์ happy สัปดาห์นี้กินอะไรก็อร่อยระวังน้ำหนักขึ้น บางคนมีปาร์ตี้บางคนมีนัดกินข้าวกับคนในครอบครัวกับเพื่อนเพื่อนฝูงได้หมดเลยนะจ๊ะ เนาะตำแหน่งแฟนเป็นยังไงสัปดาห์นี้เหมือนแฟนไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ แฟนหงุดหงิดแฟนป่วยแฟนไม่ค่อยสบายตัว บางทีเราทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจเขาด้วยเหมือนกัน อาจจะแค่สัปดาห์นี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะดวงมีคนป่วยอยู่ที่บ้านหมาแมว คนในครอบครัวคนที่เราต้องดูแล บางทีปุบปับต้องพากันไปซื้อยาไปหาหมอ เนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะถ้าใครมีคนป่วยหรือคนที่ไม่สบายที่เราต้องดูแลนะคะ นะอ่ะเนาะรวมๆพี่หวานมองโอเคนะ กินทั้งนั้นเลยอะยังไงอะสัปดาห์นี้เดี๋ยวก็กินเลี้ยงเดี๋ยวก็ปาร์ตี้ไพ่แบบนี้ดีสำหรับคนที่เปิดร้านขายของรับเงินทุกๆวันนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห้างใหญ่ก็ได้ร้านเล็กๆคนเข้าเรื่อยๆอยู่ที่การปรับปรุงรสชาติอยู่ที่ความยิ้มแย้มแจ่มใสของตัวเราเนี่ยแหละ เนาะ อ่ะครบจ้ะความรักเราเป็นยังไงอันนี้พูดถึงความรักไปแล้วเนาะความรักพี่หวานมองว่าเรียบๆเรื่อยๆ อาจจะมีงอนบ้างทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะคะคนโสดเนี่ยมีคนที่คุณแอบชอบมีคนที่คุณแอบมองมีโอกาสพบรักกับคนใกล้ชิด แวดวงทำงานแวดวงที่เจอหรือเดินขึ้นลิฟต์เจอกันทางบันไดเลื่อนทุกวันเนี่ยบางทีจะ spark กันนะจ๊ะ ถ้าไม่ spark กันสัปดาห์นี้คุณจะได้ไปนั่งร่วมโต๊ะเดียวกันกับคนที่คุณแอบชอบ นั่นแน่นะคะแต่งตัวให้สวยเอาไว้นะจ๊ะ เนาะอารมณ์รวมพี่หวานว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรให้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินสักหน่อยเพราะเป็นจังหวะดีเรื่องเงินในช่วงนี้มีดวงที่คุณจะได้ของใหม่บ้านใหม่รถใหม่ของใหม่แหวนใหม่กระเป๋าใหม่ตามวาสนาเรานะจ๊ะตัวเองแต่ถือว่ามีโอกาสดีมีโอกาสได้จ้ะนะคะอาชีพใหม่ๆที่กำลังจะเกิดหรือกำลังวางแผนในการที่จะขยันเพิ่มเพื่อให้ได้เงินเพิ่มเนี่ยลุยเลยเนาะ มาต่อนะคะมาต่อเรื่องของสีเสริมดวงสีเสริมดวงสัปดาห์นี้สีเขียวเกี่ยวซับมาเลยจ้ะจะแซมน้ำตาลไปสักหน่อยก็ได้การทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ในนี้มันบอกไว้เลยว่าชาววันพุธหลายๆคนเนี่ยนะคุณเป็นคนใจดีใจบุญบางคนชอบไหว้พระบางคนชอบสวดมนต์บางคนชอบถือศีลแต่บางคนก็เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นและสัตว์ทั้งหลาย นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะความใจบุญจะส่งผลทำให้ดีหลายๆคนก็กำลังคิดในเรื่องของการไปมูไปไหว้เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ความใจดีจะส่งผลให้ทานบ่อยๆจะเสริมดวงของคุณมากทานที่ให้คือการเสียสละไม่เสียดายรู้จักแบ่งปันจะทำให้คุณวันพุธหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องงานไม่มีข้าวจะกินจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวไม่นานเพราะจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดทานนี่เป็นเรื่องสำคัญนะจะทำให้เรา ถ้าจนก็จนไม่นานจะมีคนคอยช่วยตลอดเนาะนะคะนะมาต่อจ้ะ มาต่อเรื่องโชคโชคได้ไพ่ฤาษี ไม่มีโชคนะช่วงนี้โชคไม่ค่อยเด่น หวังรางวัลที่หนึ่งนี้คนไม่ได้ยกเว้นบุญเยอะจริงๆเนาะแต่ลาภปากเนี่ยสัปดาห์นี้มีชัวร์นะจ๊ะ เนาะเลขเก่าลองตามดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอาจจะให้โชคก่อนนอนสัปดาห์นี้สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆแบ่งบุญให้พระภูมิเทวาเจ้าที่เผื่อท่านจะมาเข้าฝัน นะคะเลขตามหน้าไพ่195จ้ะติด7ไปด้วย นะตามนั้นเลยวันที่ดีบอกไปแล้วเนาะดีหลายวันเลย14 15 16ไม่ได้เสียหายอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ระวังของหายคนไม่น่าไว้วางใจ นะคะ17โอเค18 19หงุดหงิดทะเลาะใจร้อนอย่าขับรถเร็ว20 21 work ลาภปากดวงดีทำบุญไหว้พระเจอคนใจดีมีความสุขนะคะ